ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม ก็ขอโทษเลยนะครับที่ผมได้ห่างเหินกันไปนาน แสนนานกันเลยทีเดียวนะครับ คลิปนี้ก็จะแนะนำ apn Sim ทู อี พี แรกนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันด้วย ก็กลับมาแล้วนะครับผม ส่วนเพื่อนๆ เอฟ ซี คนไหนที่ยังจำเสียงกันได้ก็ไรทักมาทักทายกันหน่อย อันดับแรกเลยก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ใช้ Sim ทู ไปที่ตั้งค่ากันเลย ไปที่การการ์ดคู่และเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ไปที่ apn กันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆกดบวกหรือเพิ่ม apn ตัวใหม่มานะครับผม อ่า ผมก็จะตั้งไว้แล้วนะ ชื่อให้เพื่อนๆตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วให้กดตกลงไป ส่วนค่า apn ให้พิมพ์คำว่า Internet นะครับผม I N T E R N E T นะครับ แล้วกดตกลงไป ประเภท apn นะครับ ถ้าของใครไม่เหมือนผมก็ให้ เออ ใครที่เหมือนก็ติ๊กตามนะครับ default อ่า web net ia หรือว่าพิมพ์ตามไปเลยนะครับ default ลูกน้ำ wap ลูกน้ำ net ลูกน้ำ แล้วก็ลูกน้ำ ia โอเค แล้วกดตกลงไป ส่วนค่า proxy นะครับ ให้พิมพ์คำว่า หนึ่งห้าเก้าจุดหนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งสี่แปดจุดหนึ่งสามเก้า นะครับ ตกลงไป พอร์ตใส่ แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ก็ใส่แค่นี้นะครับผม ที่เหลือก็ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรนะครับ สำหรับใน อี พี แรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็ลองไปปรับตั้งกันดูใช้งานกันก่อนนะครับ ว่าจะ work แค่ไหน อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนในคลิปที่ผมจะลงต่อไปกันอีกด้วยนะครับผม อี พี หน้านี้จะเด็ดมากแค่ไหนก็ตามนั้นครับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีกันด้วย บายครับ